ผู้รักษาประตูเทศบาลบ้านจันทร์ ตั้งลูกเตะ ส่งมาทางด้านขวามือแล้วก็ลูกนี้ออกไปนะครับ วีโก้โตโยต้าหมายเลข 19 ไปเตะลูกนอกเขตโทษนะครับในขณะที่เทศบาลบ้านจันทร์นี่ พยายามตั้งกำแพง บางๆนะครับลูกนี้เฉี่ยวออกด้านหลังไปโตโยต้าพยายามมงสกัด ส่งกลับมานะครับเทศบาลบ้านจันทร์ยังบอลไม่ได้หมายเลข 19 ต่อบอลไป มายังได้อยู่นะครับเทศบาลบ้านจันทร์หมายเลข 19 เปลี่ยนทางบอลมาทางด้านปีกขวาหมายเลข 9 เข้าไปเกี่ยวบอล
ยัง
เทศบาลบ้านจันทร์ ได้เตะมุม เทศบาลบ้านจันทร์เตะมุมมาบริเวณด้านหน้ามงกลับคืนมานะครับไม่ผ่านลูกนี้ออกไป จะเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับเปลี่ยนไปที่มุมซ้ายมือของประตู จะเป็นผู้เตะมุมลูกนี้ ส่งมาบริเวณด้านหน้า เทศบาลหมายเลข 19 จะเข้าไปซ้ำนะครับ วีโก้โตโยต้าส่งบอล ข้ามมาบริเวณด้านหน้า วีโก้โตโยต้ายังได้อยู่นะครับหมายเลข 19 เข้าไปส่งบอลไปทางด้านปีกซ้ายหมายเลข 5 หมายเลข 5 พยายามจะหยุดบอลไว้หยุดบอลไว้พยายามจะส่งบอลไปยังเพื่อนเปิดบอลมาหมายเลข 8 ไม่ผ่าน เข้าไปซ้ำใหม่ผู้รักษาประตูเทศบาลบ้านจันทร์
ใครนำเขาหนีทีมนี้
เปิดลงรับลูกไว้ได้แล้วก็รีบเบี่ยงบอลออกมาทันทีนะครับเบี่ยงบอลออกมายังเข้าเท้าเทศบาลบ้านจันทร์อยู่
ลุงก็ไปนำเหรอครับทีมนี้
บ้านจันทร์นะครับหมายเลข 10 พยายามสาดมาบริเวณด้านหน้า หมายเลข 19 วีโก้โตโยต้าจะเตะลูกฟรีคิกข้ามมาบริเวณด้านหน้า โตโยต้าพยายามจะเข้าไปโหม่งนะครับเข้าไปโหม่งเทศบาลบ้านจันทร์พยายามการบอลเต็มที่ วีโก้โตโยต้าหยุดบอลไว้หยุดบอลไว้เกี่ยวบอลข้ามไปหมายเลข 8หมายเลข 8พยายามส่งต่อไป 13 ไม่ทันครับเทศบาลบ้านจันทร์กันบอลไว้ ผู้รักษาประตูเทศบาลบ้านจันทร์ เปิดบอลเข้ามาบริเวณด้านหน้าของประตูโตโยต้าเกี่ยวบอลไว้โดยหมายเลข 9หมายเลข 9พยายามยิงลูกนี้โอ้เข้าไปแล้วนะครับแม่หมายเลข 9 เทศบาลบ้านจันทร์อาศัยความไวเกี่ยวบอลเงียบนะครับ ลุ้นกับทีมของเทศบาลอย่างเต็มที่วีโก้ยังไม่กลัวนะครับถูกนำไปเพียง1ประตูเริ่มบุกบ้างหมายเลข8นะครับพยายามเกี่ยวบอลไปหลบหลีกไม่ผ่านเทศบาลบ้านจันทร์เทศบาลบ้านจันทร์พยายามสกัดไว้วีโก้จะบุกเข้าไปใหม่นะครับโดยสกัดโดยหมายเลข19นะครับ แล้วก็ได้ใบเหลืองไป ฝ่ายโตโยต้า ก็ได้ลูกนี้นะครับ ไปแต่ลูกนี้ นอกเขตโทษวีโก้โตโยต้ายิงโด่งลูกนี้ข้ามคานไปครับข้ามคานไปสวยงามนะครับ น้ำหนักจังหวะดีมากทิศทางดีครับบอล ข้ามคานไป ผู้รักษาประตูเทศบาลบ้านจันทร์ส่งลูกนี้ข้ามมา หมายเลข20บ้านจันทร์ส่งลูกกลับคืนไปผู้รักษาประตูนะครับ เริ่มต้นบุกกันขึ้นมาใหม่ ผู้รักษาประตูส่งลูกนี้คานกลับมาใหม่วีโก้โตโยต้าพยายามสกัดลูกนี้ ออกไปนะครับ วีโก้โตโยต้า วีโก้โตโยต้าพยายามแย่งบอล15 15ของเทศบาลบ้านจันทร์ล็อกบอลออกมาได้แย่งบอลมาได้พยายามเลี้ยงบอลจะจ่ายบอลให้เพื่อนมองหาช่องจ่ายบอลย้อนกลับมาจ่ายบอลย้อนกลับมาหมายเลข11 11พยายามมองหาช่องเอาโดนแย่งโดยวีโก้โตโยต้า นะครับ ลูกนี้ไปโดนตัวผู้เล่นของเทศบาลบ้านจันทร์ออกไป การตั้งลูกที่บริเวณด้านหน้าประตู โตโยต้าส่งลูกนี้ออกมาจากบริเวณด้านหน้าประตูข้ามฟากมา ตัวผู้เล่นของเทศบาล วีโก้โตโยต้ากลับมาครองบอลได้ใหม่หมายเลข9พยายามมองหาช่องส่งไปทางด้านปีกซ้ายไม่ผ่านเทศบาลบ้านจันทร์กองหลังสาดบอลนี้กลับขึ้นมายังหมายเลข9หมายเลข9ต่อบอลไป ส่งย้อนกลับไปยังกองหลังกองหลังมองหาจังหวะนะครับหมายเลข5 มองหาจังหวะ
คู่ที่สามว่าคู่ที่สี่แล้วปะเนี่ย คู่สามแน่นอน
จ่ายบอลเลียบเส้นไปยังเพื่อนแล้วลูกนี้โตโยต้า
คู่สามแน่นอน
เข้าด้านหลังไป ได้ใบเหลืองอีกใบนะครับ
เฮ้ย ก็คู่นี้คู่ที่สี่ เหลือคู่เดียว
เทศบาลเปิดบอลมาหมายเลข10หมายเลข10ส่งบอลมาบริเวณกองหน้าหมายเลข11ล้ำหน้า ยังพลิกบอลกลับไปส่งกลับไป เทศบาลหมายเลข19ยังบอลมาได้ส่งกลับไปทางด้านปีกขวาปีกขวาพยายามจ่ายบอลมาบริเวณกองหน้าหมายเลข11มาดักรออยู่แล้วพยายามส่งกลับไปหมายเลข9เข้าไปซ้อนไม่ทันนะครับโตโยต้าเข้ามาสกัดออกมาสกัดทางเทศบาลยังได้บอลอยู่เทศบาลยังได้บอลอยู่หมายเลข7พยายามยิงไปผู้เล่นของโตโยต้า ผู้รักษาประตูมาคุมไปได้นะครับ ทีมเทศบาลส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตัวสำรองตัวจริงยังไม่ลงนะครับ ตัวจริงเดินสายหลายสนามทุ่มเข้ามาหมายเลข7เกี่ยวบอลไว้หยุดบอลไว้โตโยต้าสกัดลูกนี้ออกไปอีกนะครับ ครับได้ลูกฟรีคิกนะครับโดยหมายเลข 7ของบ้านจันทร์นะครับ หมายเลข7ของเทศบาลบ้านจันทร์ หมายเลข7บ้านจันทร์มองหาจังหวะยิงเรียดมาโดยผู้เล่นของโตโยต้าหมายเลข24กระดอนออกไปอีกนะครับ พยายามขยับเข้าไปเรื่อย ยังเป็นลูกทุ่มอยู่นะครับหมายเลข7หมายเลข7เทศบาลบ้านจันทร์ทุ่มไกลหมายเลข9พยายามโมงมาผู้รักษาประตูโตโยต้ากระโดดรับไปได้ ผู้รักษาประตูโตโยต้ามองหาจุดแล้วส่งบอลโด่ง ข้ามแดนมา เทศบาลบ้านจันทร์พยายามกันบอลไว้นะครับพระอาทิตย์สองดาวด้วยนะครับลูกนี้โอ้โห แม่ เฉียวออกด้านหลังไปนะฮะ ผู้รักษาประตูมองเห็นพระอาทิตย์นะครับพ้นมากับบอลออกไปแล้ว ผู้รักษาประตูเทศบาลบ้านจันทร์นะครับได้ลูกบริเวณด้านหน้าประตู ยิงโด่ง ข้ามแดนมาฝ่ายโตโยต้าโตโยต้ามงพยายามมงสกัดไว้แล้วก็จับบอลไว้เลี้ยงหลบไปนะครับไม่ผ่าน เทศบาลบ้านจันทร์ เข้าไปสกัดไว้โตโยต้าตั้งลูกนะครับได้ลูกนี้23ลูกฟรีคิกแล้วก็ส่งบอลมาบริเวณด้านหน้า บ้านจันทร์สกัดได้อีกโดยหมายเลข23 23ต่อบอลให้เพื่อนแล้วเปิดบอลมาทางด้านปีกซ้ายหมายเลข11ปีกซ้ายหมายเลข11จะเข้าบอลทันหรือไม่เข้าบอลทันในขณะที่โตโยต้าพยายามเบียดแล้วก็กระโดดโหม่งโอ้โห แม่มงโดยไปไม่ทันหมายเลข7โตโยต้าหมายเลข7บ้านจันทร์ยังครองบอลได้ส่งบอลมาหมายเลข10ไม่ผ่านโตโยต้าสกัดลูกนี้ พยายามโมงมาหมายเลข10หมายเลข10โตโยต้าครองบอลพยายามเกี่ยวบอลต่อบอลให้เพื่อนต่อบอลให้เพื่อนเรียบเส้นแล้วก็ เทศบาลบ้านจันทร์สกัดบอลนี้เข้าเท้าของบ้านจันทร์อีกเทศบาลบ้านจันทร์ส่งมาทางด้านปีกขวาปีกซ้ายไม่ผ่านนะครับโตโยต้าหมายเลข10โมง เทศบาลบ้านจันทร์พยายามจะเข้าไปแย่งโตโยต้าสาดบอลกลับขึ้นมาก่อนหมายเลข19เทศบาลบ้านจันทร์ ต่อบอลให้หมายเลข15 15พยายามส่งให้กองหลัง ล้ำหน้านะครับโตโยต้าล้ำหน้า เทศบาลบ้านจันทร์เปิดบอลมา หมายเลข23บอลมาส่งกลับไปทางด้าน บอลไม่ผ่านโตโยต้าสกัดลูกนี้ออกมา ว่า ไม่มีจังหวะแล้วก็โดนโตโยต้า แย่งลูกนี้ไปนะครับโตโยต้าพยายามสาดบอลกลับขึ้นมาสาดบอลกลับขึ้นมาเพื่อนร่วมทีมเทศบาลบ้านจันทร์เห็นท่าไม่ดีส่งกลับกองหลังนะครับกองหลังหมายเลข5ต้องประคองบอล ของบอลหยุดบอลไว้สาดกลับคืนไป สาดกลับคืนไปเข้าเท้าเทศบาลบ้านจันทร์นะครับหมายเลข10ต่อบอลไปด้านปีกขวาโอ้ปีกขวาลงไปครับ โตโยต้า แย่งลูกบอลนี้มาได้ เลี้ยงมาทางด้านหมายเลข9หมายเลข9พยายามเปิดบอลไปทางด้านปีกขวาปีกขวาเข้าบอลหยุดบอลไว้ทันนะครับหมายเลข13หลบ2คนหลบ3คนไม่ผ่านคนที่3เทศบาลบ้านจันทร์สกัดลูกนี้ส่งกลับขึ้นมาที่หมายเลข11หมายเลข11หยุดบอลแล้วส่งบอลโด่ง โตโยต้าโมงกลับขึ้นมา ส่งกลับไปใหม่นะครับหมายเลข11เทศบาลบ้านจันทร์ส่งกลับไปใหม่ทางด้านปีกขวา ครับ โตโยต้าส่งบอลมา ข้ามแดนมายังฝ่ายของเทศบาลบ้านจันทร์เทศบาลบ้านจันทร์รีบสกัดส่งกลับมาหมายเลข9หมายเลข9ตั้งหลักหน่อยนึงนะครับพยายามมองหาช่องเปิดบอลกลับมาหมายเลข23 23ต่อบอลเร็วทันทีหมายเลข7หมายเลข7พยายามยิงยาวลูกนี้หมายเลข11เข้าไปเติมไม่ทันนะครับมาไม่ทันผู้รักษาประตู ออกมา รับบอลไว้ได้ ผู้รักษาประตูเทศบาลบ้านจันทร์ส่งบอลโด่งข้ามสนามมาโตโยต้ามงสกัดไว้โตโยต้ามงสกัดแล้วก็ไป ผ่านกับเทศบาลบ้านจันทร์เอาลูกนี้โตโยต้า ไป ต่อบอลมาเทศบาลบ้านจันทร์พยายามแย่งบอลนะครับต่อบอลกลับมา ตรงกลางสนามหมายเลข15หมายเลข15ส่งกลับไปทางด้านปีกซ้ายปีกซ้ายพยายามจะเข้าบอลโอ้โหลูกนี้ ล้ำหน้านะครับ เลี้ยงไปแล้วก็ยิงไปผู้รักษาประตูพลาดนะครับโอ้โห ยิงไปผู้รักษาประตูก้มลงไปรับแล้วก็รับไว้ไม่อยู่ ส่งให้เทศบาลบ้านจันทร์นำไปเป็นประตูที่2ในนาทีที่15นะครับ ลูกแรกหมายเลข9ลบบอลได้แล้วเปิดมาบริเวณด้านหน้ากองหน้าโอ้โห เข้าไม่ทันผู้รักษาประตูออกมากระชากลูกแล้วก็เวียงลูกออกมาเวียงลูกมาโตโยต้าไปหมายเลข19 19เติมไปเรื่อยๆลำเลียงบอลไปเรื่อยๆ20ของเทศบาลบ้านจันทร์ส่งกลับหมายเลข10หมายเลข10พยายามมองหาช่องจะส่งยังคลองบอลได้ส่งบอลย้อนกลับมานะครับลำบากเหลือเกินไปหน้าส่งบอลย้อนกลับมาหมายเลข20 20เปิดเรียบเส้นไปเปิดมาบริเวณกองหน้าโตโยต้าสกัดลูกนี้กลับขึ้นมา สกัดลูกนี้กลับขึ้นมา เปิดบอลเร็วเลยนะครับตอนนี้โตโยต้าเป็นฝ่ายบุกบ้างแล้วเปิดไปด้านกองหน้าหมายเลข13โตโยต้าพยายามหยุดบอลไว้หยุดบอลไว้ไม่ทันนะครับไม่ทันเทศบาลบ้านจันทร์มากันไว้ผู้รักษาประตูออกมารับลูกนี้ไว้ได้ เป็นยังเมาแดด
ยังเด้งเข้าไปไง
แดด
ยังอ่ะ
ร้อน
สื่อมาก
เทศบาลบ้านจันทร์
สื่อฉี่
ตั้งลูกแต่บริเวณหน้าประตูมาไม่ไกลไปไต่บอลไปไต่บอลไปได้ปีกซ้ายหมายเลข11อีกแล้วนะครับหมายเลข11พยายามเข้าไปทำบอลบอลยังอยู่นะครับบอลยังอยู่หมายเลข7ปีกซ้ายพวกยิงลูกนี้โอ้
ที่ มา
แม่ โตโยต้าเปิดมากลางสนามนะครับเปิดบอลมากลางสนามเทศบาลบ้านจันทร์กองหลังหมายเลข5ส่งบอลต่อบอลให้กับเพื่อนเปิดบอลเรียบเส้นไปนะครับปลอดภัยดีหลบหลีกไปเรียบร้อยแม่พริ้วเหลือเกินนะครับส่งบอลมาบริเวณกองหน้าหมายเลข23เข้าไปเสริมไม่ทันนะตอนนี้หมายเลข11เกี่ยวบอลได้หมายเลข11พยายามเดินโอ้ โดนประกบ2นะครับไปไม่รอด โตโยต้าก็พยายามป้องกันไว้สุดชีวิตนะครับเล่นเต็มที่เหมือนกัน อาจจะยังไม่เครื่องยังไม่ร้อนอย่างที่ว่านะครับยังอยู่ในช่วงครึ่งแรก ทิ้งห่างไป2ประตูนะครับยังมีเวลาที่จะแก้คืนได้อีกเยอะ เป็นการเตะลูกฟรีคิกนอกจุดโทษนะครับโดยหมายเลข7ของเทศบาลบ้านจันทร์ไอ้หนุ่มผมแดงนะครับวันนี้จะส่งบอลไปยังมุมไหน
ขอได้ไหมอ่ะปะ เรียบร้อย
บอลสั้นบอลยาวยิงไปเองไปโดนผู้เล่นของโตโยต้าซ้ำไปอีกแล้วโอ้โห แม่ซ้ำไปสวยงามผู้รักษาประตูนะครับ กระโดดลอยปัดลูกไว้ได้อย่างสวยงาม
ไปแบบปัด
แม่บอลออกมาแล้วนะก็ซ้ำเข้าไปอีกโดยหมายเลข7เหมือนเดิมนะครับ
ร้อยแบบปัดโคตรงามเลยไป ไอ้ดงบ่เก่งเลยไป
โอ้ถ้าผมแดงถ้าเก่งอย่างนี้เดี๋ยว ทีมไก่ต้มต้องไปโกกผมเป็นสีแดงหมดแล้วนะ
บางคนมีเขาบางคน
ทางด้านของ เทศบาลบ้านจันทร์ได้เตะมุมนะครับเตะมุมข้ามมาเจ้าบอลไม่ทันลูกนี้ ไม่ผ่าน ทางด้านของโตโยต้าพุ่งเข้ามา
เก่ง
หมายเลข9พยายามลำเลียงบอลไต่เส้นไปนะครับแล้วก็ออกไป
อยู่นี่เลย ตาม นี่คืออ๋อน้ำแข็ง มันถิ่มน้ำในมึงยังไม่เห็นกูด้วย
นะครับตอนนี้พยายามเปิดบอลไปบริเวณหน้าประตูไม่ผ่านเทศบาลบ้านจันทร์ยืนขวางทางไว้ โตโยต้ายังครองบอลได้หมายเลข10พยายามยิงบอลเข้าไปใหม่ไปเจอผู้เล่นของเทศบาลบ้านจันทร์กระดอนออกมาอีกนะครับยังไม่ละความพยายาม ยังไม่ละความพยายามครับเทศบาลบ้านจันทร์พยายามสกัดบอลนี้ออกมาอย่างเพื่อน ยังได้อยู่หมายเลข9ยังเกี่ยวบอลไว้ได้นะครับเทศบาลบ้านจันทร์เกี่ยวบอลไว้ได้ต่อบอลมาให้หมายเลข10หมายเลขลูกนี้
โตโยต้าดีพอดีของมันเร็ว
บอลเร็วเลยนะครับเทศบาลบ้านจันทร์เล่นบอลเร็ว23เปิดไปด้านขวามือทางด้านปีกขวาหมายเลข3ส่งบอลบริเวณด้านหน้าหมายเลข11โมงลูกนี้โอ้โห
ซัด 3-0
เล่นบอลเร็วไม่หยุดจังหวะหายใจนะครับ ไปบอลมาจากบริเวณปีกขวา หมายเลข 11นะครับโมงลูกนี้เข้าไปอย่างสวยงามส่งสกอร์ไปอยู่ที่3ประตูต่อสู้ไป
3-0เลยเหรอ
เยอะทีเดียวนะครับโตโยต้า ชนะ ราชสีมาไปถึง5-2นะครับราชสีมาไปบอลกลับไปใหม่ด้วยหมายเลข2ผู้รักษาประตูเทศบาลบ้านจันทร์ครับออกมา ส่งบอลโด่งมานะครับ บอลโด่งมาด้านข้างสนามเทศบาลบ้านจันทร์ยังต่อ โตโยต้ามีพลังนะซัดลูกนี้ออกปีกซ้ายนะครับตอนนี้ฉวยจังหวะจะทำประตูที่2ได้ไหมพยายามเลี้ยงบอลส่งไปบริเวณด้านปีกขวาติดบอลหมายเลข5เทศบาลบ้านจันทร์ตั้งกำแพง13โอ้โหลูกนี้ ไม่เข้ากรอบนะครับลูกนี้ไม่เข้ากรอบบอลไปหมายเลข10 10ชี้กลับมาหมายเลข9หมายเลข9ตามบอลไม่ทันนะครับเทศบาลบ้านจันทร์ตามบอลไม่โตโยต้าพยายามเบียดบอลแล้วก็สกัดลูกนี้ไปโดนผู้เล่น เทศบาลบ้านจันทร์จะเป็นฝ่ายได้ทุ่มนะครับมองหาจังหวะเพื่อนเข้ามาใกล้ๆแล้วชิ่งกลับมา ส่งบอลเปิดบอลมาบริเวณทางด้านปีกซ้ายหมายเลข7เข้าไปจับบอลไว้มองหาช่องส่งบอล วิ่งเข้าไปส่งมาบริเวณด้านหน้าหมายเลข23พยายามจับบอลแล้วก็ซัดโอ้โหแม่ รอจังหวะนะครับรอจังหวะหมายเลข2โตโยต้าเข้ามาขวางนะครับ เข้ามาขวางออกไปก็จะได้ลูกเตะมุมโดยหมายเลข9เทศบาลบ้านจันทร์นะครับ หมายเลข9เทศบาลบ้านจันทร์ ส่งบอลมาเพื่อนวิ่งมาเสริมทีมโอ้โหโมงเข้าไปแล้วนะครับแม่ อาศัยลอยมาโหม่งเลยนะครับลอยมาทีมไปบริเวณด้านหน้าประตูผู้รักษาประตูทีมคมกระบี่ครับ สามประตูสามลูกกลับข้ามแดนมา ไปแล้วเปิดมาบริเวณด้านหน้าโตโยต้าสกัดออกนะครับสกัดลูกนี้ออกห่างประตูมากขึ้น บ้านจันทร์ยังไม่แล้วก็พยายามโด่งลูกนี้โอ้โห ผู้รักษาประตูหลงทางแล้วผู้เล่นนี้สกัดออกมาโต